ธุเร um ียนเนี่ยนึกแต่เอเลี่ยนみたいทุเรียนเอเลี่ยนみたいเห็นทุเรียนเป็นเอเลี่ยนเลยแค่ที่เห็นแต่ก็รู้แต่ก็ธุเรียนแบบเห็นนะเนาะมันแปลกมันแปลกแต่มันก็คือทุเรียนเช่นกันสวัสดีค่ะป๊อบบี้กั๊จังค่ะวันนี้นะคะเราตามหาตามล่าทุเรียนนะคะเนื่องจากว่าเห็นพี่ๆเพื่อนๆนะคะเขาโพสทุเรียนกันเยอะมาก แม่ก็เลยอดใจไม่ไหวมาตามล่าทุเรียนค่ะตอนนี้เรามาหาทุเรียนที่อีออนนะคะอ e ีออนเขตนตโตดีนะคะเขตนตโตดีตูดีจังหวัดมีมัามีเซนไกลค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะที่หลับไปแล้วเดี้ยงแล้วคนเียเดินข้ามานะคะเห็นมุมของ สองผลไม้ไทยแล้วตอนนี้มีมะพร้าวมะม่วงม่วงราคขามก็อ,อะไรมีตัวน,นี้เป็นมะม่วงเขียวเรยโอ้โหคตรสวยมีเป็นแพ็ค,พคงนี้สวยๆว,วันนี้มีของหมดไปแล้วนะคะเพราะว่า ของเดือนน้อยมากเลยทุเรียนนะแค่นม่กี่ตัวท้ายแล้วเหรอใช่สิพิงกินไว้จิมังคุ๊เถือไงโอ้กูดิโอคิอันนี้ราคาสามพันบาทนะคะทุกคนมีถุงซีแชมพูเจ้าตัวใหญ่

ถึงบ้านแล้วนะคะเรากำลังจะปอกทุเรียนที่ซื้อมาเมื่อกี้ค่ะทุกคนมาดูวิธีการปอกทุเรียนของคนญี่ปุ่นกันค่ะดช่างปอกทุเรียนป๊าป๊าใส่ช็อกโกช็อคโดตดีจังไลโอชิรินิโอชิริโอชีริคิดต่อห้องน้ำเนอ่นดูคน้อนลุ้นแล้วยังปริ๊

チクチク刺さってる。痛いドリアンって痛いの痛いよ、トンネすごいなら。やっぱりやばい、ドリアン。やばいく。臭いか、具合が悪くなるよ。<laughs> 臭いくないよ。いいにおいでよ、ドリアン。おいしいよ。 ババクッサンだよね。臭くないよ。いいこう見たいな、中のところ。中とこ見たいでしょうん。でかも見えない。まだ出な,ないでしょう。パパー。具、うん、声が悪くなるシクシクしてて痛いよ。何?。かべると。いいね、おん?。これ、これ、ね、いっぱい。刺さってるから。工場<何>も切れるんだよ。工場と。これ、果物なんだよ。おり、え、なに?。 เอเลียนเอเลียนจะไงเออไม่ใช่เอเลียนหลนเป็นผลม้คุณเอเลียนดะเอ้คุณน al ั่ไนคุณนั่น่จะนั่ไ้อชินิมยอชนมีเด็กรุนระทึกมากนั่งรุนมากจะออกมาเป็นอะไรนะมีไตหนึ่งมีไตหนูมนุ่าุอบปรี わおすげえ。げえピザーみたいだね。チーチーの入ってたおうさ。<laughs> まぁ、あ、そうだよ。ちょっとくさいけど。あっと、でてでてレモンもったいよ。くい痛いくいどっち痛い。痛いよ。痛いね。うわぁ、でんーわお <Wow S 1> すげえでん ารตกไก่เอ๊ะกรผิดหวังเห็นเขาซื้อกันต่ายแบบน่ากินของเราแข็งม่แนยิไม่ต่ช็ตรียนเนสไม่กบเอเรียนมีแต่ทุเรียนเอเรียนมีแต่เห็นทูเรียนเป็นเอเลียนเลยทุเตดรีดเรียนเด็กเราจุต เอลี่みたいちょっと変だけどだからドリアみたい変なの？่า変だมันแปลกมันแปลกแต่มันก็คือโเรียนเช่นกันหนูอยากตัวกูนะตวเอาไหมเอาไหมก็ได้เช่นอ่ากักกุลีกักกุลีโเรียนลูกละพันห้าร้อยบาทนะคะแข็งโป๊กไม่หวานด้วยโอ้ชั่วขวัญอะไรอยู่เซีก๋ิลตจัดจสีกรู้แล้วสีมันขาวมากเลยไม่เหลืองเลยเอล パイナップルもこれイ置いてイオフいいオフパイオフパイオフパおっぱい。イオフい。イっフパっオフパイオフパイオフパイっフパイオフパイオフパパパイオフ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 パ ก <ista Jean. S 2> <kers> ็จะย้อไปห่อยอรีจ้ะ uh ย้อนกลับ hmm. นิ่มหน่อยลูกมีเนื้อไม่เท่ากันนิ่มมีแข็งปอกเละๆมากทุเรียนอืออมากุก็หอมอมากุก็อมากินอมากุก็อมากินเนอะปั่นปั่นโคตรอร่อยเลย ดีวิวสิปะก็เดอีกกกยัไทยบาทเท่าไหร่เงินบาทแม่บาร่บีเป็นนั่รับกูบาทเป็นนั่งกบักสิพันห้าเฉียวพันห้าเร่อนี่ค่ะตุเรียนพันหานะคะปอมาได้วันนี้มารีวิวกินกับตุเรียนกันดีกว่าตุเรียนทำไม่ได้ต่อได้ได้ได้ไดเหรอได้ปะ ่แข็งนะเร,เราเลือกไม่เป็นแล้วเลือกเอาลูกที่มันใหญ่หน่อยราคาเท่ากัน,น <S <S มันก็เลยได้ที่มัน <S <S 1> <S 1> เนื้อแข็งไปนิดนึงแต่ว่าอร่อยอยู่1,500บาทให้เท่านี้เจ็บลูกมั้ยมันมมน, 5, มน่ <S <S เ,เอยอย่น่วนน่ำน่่าน่า่า่อน่่าำาลน่่่ ถ้าใส่ตู้เย็นคืนหนึ่งมันจะนิ่มเลยเขากลกินจริงให้เติมอะอย่าเราเต้นหน่อยเดี๋ยวเกลัวมันสอยเกินรึเปลปอกตรงนี้กินตรงนี้เลยค่ะอืมกินนะลูกเด็กน้อยกินดูเรียนมันแข็งไปนิดนึงกโอไม่ได้ไงอืม うこれだなおい、うん、しいこれ,、ね、あれしいやばいところはおいしいうんなん,かん,ん日本人の食べない食べたことないのとやら教えてロチやち,あっち臭いロチ教えてくださいか硬い,いのはね臭くねんとりうん臭くないみんな言ったけど柔らかいの鳥山は臭いだけどねでも柔らかいの一番甘いよね、うん、クリームみたいな感じこれはねちょっと

バイクアイドルね。おいしい。お久しぶりけど。全然臭くないよ。あ、硬いのこれ。<ー>どっち硬いどっち柔らかいどっち見るわかるのって思うちょっと難しいよね。見るわ。いや、これ。トントンするで。硬化して、うんあー。うん。じゃじゃ。あうん カッとして、うん、ちょっと見るでしょ、うん、本当はそれは日本ンのミルキナイトカトサラダカウナうトドシュノン。カイワネコウる。ちコン。とね、うん、柔らかいシャトね。ャトシあトネヤーラカはカタミリン。<laughs> <laughs> 보여라 가는 거. 냉비. 보라, 조금 아삭해가 면 순무 야무가 된다. 보라. 말 쌀리. 학교 다니는 루. 다방금 려, 려, 끝. 시간이야. 끝. 응. 끝. 좋아요? 데크 겟 학교 다니는. 데크 핸드 학교 다니는 와에 เพื่อนใน a ฟ e b o o k ที่เป็นแม่บ้านญี่ปุ่นคะไม่มีบ้านไหนไม่ซื้อทุเรียนเราก็นั่งดูเลื่อนไปเรื่องไปเจอแต่ทุเรียนนะคะถือว่าใช้ได้ค่ะที่ทุเรียนที่เราเอามาในญี่ปุ่นนะคะถือว่ายัางดีกว่าหาไม่ได้กินแล้วเนาะคือด้วยความที่เราเลือกลูกมามันมีซอกเล็กอะไรเงี้ยซอกเล็กๆกลกับมันจะแข็ง แต่ปูใหญ่ๆนะมันจะนุ่มนุ่มหวานด้วยถ้ารวมๆมันก็อร่อยบ๊าแก่นพ่อพ่โม้ยเนางอืมโม้ยยังสวยนะนั่งเก็บให้เก็บให้เชฟเด็กมากินหน่อยอ<า>อเอาไปฝากาน้ำพ่กนี้บอกนังอยากกิน แต่ว่าวกินจะหมดอยู่ตักมันไม่พอกินหรออืมฮึ่มแล้วเท่านี้เก็บไให้เก็บให้เล็กนะดูคลิปก็มาเอาด้วยนะเดี๋ยวมันจะหมดก่อนเอิบนะทุกคนค่ะวันนี้ก็คลิปทุเรียนนะคะอยู่ญี่ปุ่นก็กินทุเรียนได้ให้ครับผมก็ไปซื้อทุเรียนกินกันนะทุกคนเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง chúc những cái con nào, bye bye.